แถมฟรี สบู่น้ำมันมะรุม และสบู่คาร์บอนนินทรา มูลค่า ห้าร้อย บาท ฟรีทันที โทรด่วน ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด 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 ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด หก หก หก
สนับสนุนโดยสถาบันพยากรศาสตร์ สถาบันโหรชั้นนำของประเทศที่มีบุคลากรที่มีชื่อเสียงและคุณภาพ โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึงหก
ช่วงนี้ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ช่วงฟันธงมหาเศรษฐีค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่เมื่อสักครู่ติดตามแก้วพยากรณ์ดวงชะตานะ แล้วพลาดการพยากรณ์สดไปเพราะว่าเวลาเราก็มีจำกัดอะนะคะ แก้วก็พยายามที่จะรับสายคุณผู้ชมให้ได้มากที่สุดด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าคุณผู้ชมโทรเข้ามาไม่ทันเดี๋ยวแก้วบอกวิธีการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้พยากรณ์ดวงชะตาอีกทีนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะมาให้แก้วพยากรณ์ดวงชะตาในรายการนะ โดยการพิมพ์ V ค่ะ เว้นวรรคตามด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดชื่อของคุณนะคะ แล้วก็วงเล็บบอกเพศมาด้วย แล้วหนึ่งคำถามที่คุณอยากรู้ค่ะ ส่งเข้ามาที่ สี่ แปด สาม แปด สาม เจ็ด เจ็ด นะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะส่งเป็น เอ็ม เอ็ม เอส ก็ได้นะ ตอนนี้ทางรายการมีเปิดให้ส่งเป็นแบบ เอ็ม เอ็ม เอส แล้วค่ะ ถ้าเป็น เอ็ม เอ็ม เอส ก็ส่งเข้ามาที่ สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม นะคะ นี่ก็เป็นช่องทางในการให้แก้วพยากรณ์ดวงชะตาในรายการนะ พยายามที่จะพยากรณ์ให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมโทรเข้ามาหนึ่งคำถามเนี่ยเอาให้ชัดเจน ส่งหนึ่งคำถามของคุณมาเนี่ย เอาให้ชัดเจนเลยว่าเรื่องไหนเจาะจงไปเลย ถามแบบกว้างๆเนี่ยบางทีแก้วก็อาจจะตอบไม่ได้เจาะจงเท่าที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นคุณบอกมาให้ชัดเจนเลย การเงินปีนี้เป็นยังไง รวยไหม เอ่อ ช่วงเดือนนี้เป็นยังไงนะคะ เจาะจงมาเลยคู่จะมีลักษณะยังไง เจอคู่ตอนไหนเงี้ย คือถามมาแบบนี้เลย แก้วก็จะตอบให้คุณแบบชัดเจน แต่ถ้าใครถามแบบกว้างๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์คุณคืออะไร เราก็ตอบพยากรณ์ได้เป็นแบบมุมกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็แจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบเอาไว้ว่ามีสิทธิ์แล้วใช้สิทธิ์แล้วก็ใช้ให้เต็มที่ค่ะ เอาแบบให้คุ้มๆเลยเจาะจงมาให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ขอเข้าสู่เรื่องของกิจกรรมบุญที่เป็นมงคลที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงต้นต้นรายการนะคะว่าเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะคะ ทางสถาบันพยากรศาสตร์นะคะ ได้จัดพิธีมหามงคลค่ะ ก็คือพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์นะคะ เนื่องในวันคล้ายวันครบรอบสถาปนาสถาบันพยากรศาสตร์ค่ะ ที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรีนะคะ เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะ ก็มีศิษยานุศิษย์นะคะ รวมถึงสาธุชนประชาชนทั่วไป ไปร่วมพิธีกันอย่างคับคั่งเลยนะคะ โดยในช่วงเช้า อาจารย์ลักษณ์ เรขานิเทศนะคะ นำศิษยานุศิษย์นะ สายสถาบันพยากรศาสตร์ ซึ่งก็มีจำนวนไม่น้อยละค่ะ หลายร้อยหลายพันคนเลยนะคะ นำศิษยานุศิษย์นะคะ ทำบุญให้กับบูรพาจารย์ค่ะ ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ที่เป็นบูรพาจารย์ของสายสถาบันพยากรศาสตร์ และในช่วงบ่ายก็มีพิธีการเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นมหามงคลบุญใหญ่ที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ทราบ แล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนา รวมถึงศิษยานุศิษย์สายสถาบันพยากรศาสตร์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปร่วมพิธีในวันนั้นอาจจะติดภารกิจนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้ทราบข่าว เพราะว่างานก็จัดกันเป็นการภายในนะคะสำหรับศิษยานุศิษย์ก็เอาภาพมาให้คุณผู้ชมที่ชมรายการในขณะนี้ แล้วก็เป็นศิษยานุศิษย์ของอาจารย์ลักษณ์ เป็นศิษยานุศิษย์ของสถาบันพยากรศาสตร์ค่ะ ได้ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ว่า แล้วก็มีงานนี้นะ วันคล้ายวันครบรอบวันสถาบันพยากรศาสตร์นะคะ พวกเราทุกคนก็ทำบุญอุทิศให้กับบูรพาจารย์ เป็นมหามงคลบุญที่นำมาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ แล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะ จากนั้นนะคะ แก้วก็ขอ ชี้แจงการเปลี่ยนแปลงหมายกำหนดการนะคะสำหรับการถวายเทียนพรรษาต้นที่หก ณ วัดคลองวานนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ย <coughs> มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการเดิมนะ จากเดิมที่แก้วแจ้งคุณผู้ชมเอาไว้ว่าเป็นราวๆสักประมาณวันที่ เจ็ดแปด นะคะ ตอนนี้เปลี่ยนแปลงกำหนดการนะคะ เลื่อนมาเป็นวันที่ สิบสี่ กันยายนนะคะ ตรงกับวันเสาร์นะ อาจารย์ลักษณ์จะนำสาธุชนนะคะ ไปถวายถวายเทียนพรรษาต้นที่หก ณ วัดคลองวานค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนเวลาบ่ายสองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ อยากจะร่วมบุญ ร่วมถวายเทียนพรรษาในช่วงเข้าพรรษาการแบบนี้นะคะ ก็ไปรอพบกับอาจารย์ลักษณ์ได้เวลาบ่ายสองที่พระอุโบสถวัดคลองวานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะสำหรับมหามงคลบุญโครงการการถวายเทียนพรรษา ตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงต้นที่หกแล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะคะ ที่ได้ไปร่วมหล่อเทียนเอาไว้ที่ วัดบัวขวัญพระอารามหลวงนะคะ เมื่อวันที่ หกถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยอาจารย์ลักษณ์นำถวายเทียนพรรษาจนถึงต้นที่หกแล้วนะ แป๊บเดียวก็ครึ่งทางแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีเวลาที่จะไปสะดวกที่จะไปอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะ หาโอกาสไปร่วมมหามงคลบุญนี้กันนะคะ เนื่องจากการถวายเทียนในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย เอ่อเป็นมหามงคลบุญที่จะดลบันดาลและเกื้อกูลให้คุณผู้ชมมีชีวิตโชติช่วงชัชวาลดุจแสงเทียนนะที่สว่างไสวที่สำคัญนะคะ เทียนพรรษาทั้งสิบต้นนะคะ ที่อาจารย์ลักษณ์จะนำไปถวายยังสิบพระอารามนะคะ ก็เป็นสิบพระอารามที่ประดิษฐานพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏนะคะ เป็นมหาเศรษฐีสมัยพุทธกาลทั้งเก้าท่านที่ เกื้อกูลพระพุทธศาสนาแล้วแต่ละท่านเนี่ยมหาเศรษฐีแต่ละท่านก็ร่ำรวยมากในสมัยพุทธกาลนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็นำเงินนำปัจจัยนะคะมาถวายทำนุบำรุงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมถึงพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นนอกจากคุณผู้ชมจะมีชีวิตที่โชติช่วงชัชวาลมีสติปัญญาสว่างไสวดุจแสงเทียนแล้วนะคะการนำเทียนไปถวายยังพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระเศรษฐีนวโกฏเนี่ยก็ยังดลบันดาลให้คุณผู้ชมมีความร่ำรวยโชคดีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยนะคะแก้วแจ้งกำหนดการซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าคุณผู้ชมสามารถไปร่วมถวายเทียนพรรษาต้นที่หกณวัดคลองวานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนเวลาบ่ายสองนะคะที่พระอุโบสถวัดคลองวานพบกับอาจารย์ลักษณ์ได้เลยนะคะตอนบ่ายสองทำบุญร่วมกันหรือถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมจะติดตามกิจกรรมบุญของอาจารย์ลักษณ์นะคะติดตามกิจกรรมจากนี้ไปเนี่ยนะคะก็เข้าไปติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะฟันธง ดอท คอม นะคะหรือจะติดตามกำหนดการของอาจารย์ลักษณ์ที่ Facebook นะคะแฟนเพจของอาจารย์เลยค่ะ search ชื่อโหรฟันธงลักษณ์ เรขานิเทศนะคะแล้วกด like ไปนะก็ติดตามกิจกรรมบุญของอาจารย์ได้หรือจะเป็น Instagram ก็ได้ค่ะ ไอ ดี Lucky ฟันธงนะคะที่คุณผู้ชมเห็นในหน้าจอขณะนี้ทุกช่องทางสามารถ ติดตามกำหนดการของอาจารย์ลักษณ์ได้ทั้งสิ้นนะคะรวมถึง ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะฟันธง ดอท คอม เนี่ยนอกจากจะมีกำหนดการกิจกรรมบุญต่างๆคุณผู้ชมยังสามารถติดตามอ่านเรื่องของฤกษ์งามยามดีและอัปเดตดวงประจำสัปดาห์ได้ในเว็บไซต์ด้วยเหมือนกันนะคะถือว่าเป็นช่องทางที่เกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมทั้งนั้นเลยก็ขอให้คุณผู้ชมลองติดตามดูนะคะแล้วเมื่อวันที่แปดค่ะเมื่อสักครู่พูดถึงวันที่หนึ่งไปแล้วนะวันที่หนึ่งกิจกรรมเป็นพิธีมหามงคลบุญนะคะในวันครบรอบวัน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 ครบรอบของสถาบันพยากรศาสตร์รวมถึงวันที่หกที่จะถึงนี้นะคะรวมถึงวันที่หกนะคะรวมถึงวันที่สิบสี่กันยายนนะคะขออภัยวันที่สิบสี่กันยายนก็เป็นกำหนดการการถวายเทียนพรรษาณวัดคลองวานนะคะแล้ววันที่แปดที่ผ่านมาค่ะวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองมีงานบุญใหญ่เหมือนกันนะคะก็คืองานพิฆเนศจตุรถีค่ะหรืองานวันเกิดของพระพิฆเนศนะคะงานพิฆเนศจตุรถีนะคะถูกจัดขึ้นที่วัดไตรสามัคคีจังหวัดสมุทรปราการนะคะกิจกรรมของวันที่แปดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีทั้งพิธีการไหว้ครูครอบครูพระพิฆเนศนะคะโดยอาจารย์เผด็จพัฒน์พระประสงค์รวมถึงมีพิธีการพิธีอารตีบูชาไฟนะคะรวมถึงพิธีทำบุญทักษิณานุปทานและถวายเค้กมงคลนะคะวันเกิดพระพิฆเนศก็ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณวัดไตรสามัคคีจังหวัดสมุทรปราการตอนนี้ถึงคุณผู้ชมจะไม่ได้ไปร่วมวันที่แปดนะแต่กำหนดการแก้วทราบมาว่ามีจนถึงประมาณวันที่สิบห้าคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเดินทางไปร่วมบุญสักการะนะคะไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศได้ค่ะณวัดไตรสามัคคีจังหวัดสมุทรปราการ โดยที่คุณผู้ชมไปถึงวัดแล้วเนี่ยนะยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ร่วมบุญคือคุณผู้ชมก็ไปร่วมบุญตามกำหนดการของวัดนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ากำหนดการรายละเอียดยังไงเดี๋ยวแก้วจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะติดตามกำหนดการอย่างละเอียดก็ ไปติดตามข้อมูลได้จากวัดไตรสามัคคีโดยตรงนะคะที่คุณผู้ชมเห็นในภาพขนาดนี้นี่นะคะก็เป็นองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่นะคะที่จะสร้างและประดิษฐานเอาไว้ที่วัดไตรสามัคคีเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงวันที่แปดถึงสิบห้าวัดไตรสามัคคีจัดงานนะคะโดยเฉพาะเมื่อวันที่แปดเนี่ยงานพิฆเนศจตุรถีคุณผู้ชมไปถึงวัดแล้วเนี่ยก็หาโอกาสนะคะไปร่วม เขียนแผ่นทองนะเพื่อร่วมสร้างองค์พระพิฆเนศนะคะเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยองค์พระพิฆเนศที่สร้างเนี่ยเป็นองค์ใหญ่ตอนนี้ส่วนส่วนเศียรบนสุดนะที่คุณผู้ชมเห็นเป็นวงกลมๆที่เป็นเศียรพระพุทธเจ้าด้านบนสุดเลยเนี่ยนะคะได้ประกอบพิธีเททองไปแล้วนะแล้วแก้วทราบมาว่าช่วงประมาณสักปลายปลายปีเนี่ยนะคะประมาณสักพฤศจิกาธันวาประมาณนี้นะทางวัดไตรสามัคคีจะมีการทำพิธีหล่อในส่วนเศียรขององค์พระพิฆเนศนะคะนั่นก็คือการเททองในส่วนเศียรก็คือหน้าเนี่ยบริเวณหน้าเนี่ยนะคะขององค์พระพิฆเนศเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ไปวัดไตรสามัคคีตอนนี้ก็สามารถที่จะไปร่วมเขียนแผ่นทองนะคะเพื่อร่วมหล่อส่วนเศียรขององค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่องค์นี้ได้ที่วัดไตรสามัคคีจังหวัดสมุทรปราการน้องๆที่กำลังเอนทรานซ์น้องๆที่กำลังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนคนที่ทำงานนะคะที่หวังผลแห่งความสำเร็จที่จะให้เกิดขึ้นควรที่จะไปทำบุญร่วมเขียนแผ่นทองเพราะว่าองค์พระพิฆเนศเนี่ยนะคะเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จรวมถึงยังเป็นเทพเจ้าของคุณผู้ชมที่เกิดในวันพุธคุณผู้ชมที่เกิดในราศีกันคุณผู้ชมที่เกิดในราศีมิถุนเพราะว่าคุณผู้ชมที่เกิดในราศีกันราศีมิถุนและวันพุธเนี่ยมีเทวดาประจำตัวประจำราศีคือเทวดาพระพุทธทรงช้างพระพิฆเนศก็เป็นช้างเพราะฉะนั้นพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพประจำตัวของคุณและน้องๆที่ต้องการจะมีสติปัญญานะคะเฉลียวฉลาดนะมีมีประสบความสำเร็จในการเรียนก็ควรจะหาโอกาสไปร่วมเขียนแผ่นทองเพื่อสร้างองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่นี้เป็นมหามงคลบุญนะคะนอกจากนั้นแล้วนะ นอกจากการร่วมเขียนแผ่นทองจารึกชื่อนามสกุลคำอธิษฐานในการสร้างองค์พระพิฆเนศนะคะอีกช่องทางหนึ่งค่ะก็คือการบูชาเหรียญนะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นภาพอีกทีนะคะเหรียญพระพิฆเนศเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นในหน้าจอเลยนะคะเหรียญพระพิฆเนศวัดไตรสามัคคีค่ะรุ่นร่วมบุญสร้างพระพิฆเนศองค์ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณร่วมเขียนแผ่นทองแล้วเช่าบูชาเหรียญองค์พระพิฆเนศไปเนี่ยเงินที่คุณผู้ชมเช่าบูชาไปเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งก็นำมาร่วมบุญสร้างองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะหาโอกาสไปร่วมเขียนแผ่นทองเช่าบูชาเหรียญพระพิฆเนศได้วัตถุมงคลดีๆเอาไว้บูชาติดตัวประจำตนรวมถึงสตางค์ที่คุณผู้ชมร่วมบุญบูชาเหรียญไปเนี่ยก็ยังไปสมทบทุนในการร่วมสร้างองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่อีกด้วยถือว่าเป็นมงคลบุญใหญ่ที่วัดไตรสามัคคีจังหวัดสมุทรปราการนะคะอยู่ตรงแก้วเคยไปวัดไตรสามัคคีมาแล้วครั้งหนึ่งตอนประกอบพิธีเททองในส่วนของ พระพุทธเจ้าด้านบนนะคะ ยอดด้านบนขององค์พระพิฆเนศเลยนะคะ ที่ประกอบพิธีเททองไปเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยไปที่วัดไตรสามัคคีมาแล้วนะ วัดนี้ก็มีความคึกคัก แล้วที่สำคัญก็อยู่ตรงช้างสามช้างสามเสียนนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมไปใกล้ๆช้างสามเสียนก็จะเจอวัดเลยนะ เข้าไปเลยเข้าไปที่วัดไตรสามัคคีไปร่วมบุญแบบนี้ เพราะว่าถ้าสร้างสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วคุณผู้ชมก็อดแล้วนะ อดที่จะร่วมบุญสร้างแบบนี้แล้วนะ หมดเขตละ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเมื่อเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้ร่วมบุญร่วมสร้าง หาโอกาสเดินทางไปนะคะ แล้วตอนนี้นอกจากจะไปร่วมบุญสร้างเนี่ยทางวัดไตรสามัคคียังมีพิธีบุญใหญ่ด้วย ก็ทั้งได้ร่วมบุญใหญ่นะคะ เนื่องในวันพิฆเนศจตุรถีนะ ร่วมบุญสร้างพระพิฆเนศร่วมบุญบูชาเหรียญ เอาให้ครบถ้วนไปเลย โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ถามมาเรื่อง เอนทรานซ์ นะ เพราะว่าก็น่าจะใกล้ๆกับช่วงสอบเข้าเรียนนะ บางคนก็เข้าเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ ช่วงสอบ ช่วงเปิดเทอมอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปไหว้ขอพรถือว่าเป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาค่ะ กิจกรรมบุญของวัดไตรสามัคคีทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้ที่วัดไตรสามัคคีโดยตรงเลยนะ ไปหาใน Google ได้เลยค่ะ search คำว่าวัดไตรสามัคคีละค่ะ ขึ้นมาเลยเป็นเบอร์โทร คุณผู้ชมสามารถติดต่อร่วมบุญกับทางวัดได้โดยตรงนะ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์สุดท้ายค่ะ คุณผู้ชมที่อยากจะฟังเสียงอาจารย์ลักษณ์ฟันธงนะคะ สิบสอง ราศีนะ ติดตามอาจารย์ลักษณ์ได้นะคะ ในบริการ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ค่ะ ที่เบอร์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะคะ อาจารย์ลักษณ์อัปเดตดวงชะตาแบบฟันธงให้คุณผู้ชมได้ฟังทุกๆสัปดาห์ค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้บริการ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ราคาอาจจะแพงไปสักหน่อย ก็ยังมีอีกบริการหนึ่งที่อาจารย์ลักษณ์จัดไว้ให้นะคะ นั่นก็คือบริการผ่านบัตรฟันธงการ์ดค่ะ คุณผู้ชมนะคะที่มีความประสงค์ที่อยากจะใช้บริการบัตรฟันธงการ์ดนะคะ ก็โทรเข้าไปที่หมายเลข ศูนย์สอง ห้าหนึ่งห้า เก้าสองสองสอง คุณผู้ชมที่มีบัตรแล้ว ขั้นตอนการใช้คุณก็คงจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันไม่ได้ยาก ส่วนคุณผู้ชมที่ยังไม่มีบัตร แล้วอยากจะรับฟังคำบริการของอาจารย์ในราคาที่ถูกกว่า หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ จ่าย หนึ่งร้อย เนี่ย ถ้า หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ จ่าย หนึ่งร้อย คุณผู้ชมมาใช้บริการบัตรฟันธงการ์ดจ่ายแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะ บัตรฟันธงการ์ดนะคะ ราคา เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน คุณผู้ชมสามารถฟังได้ สี่ ครั้ง ค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็คือคุณผู้ชมจ่ายบัตรฟันธงการ์ด เก้าสิบเก้า บาท ค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากนั้นก็คือค่าโทรศัพท์ที่คิดตามจริงเป็นโปรโมชั่นของโทรศัพท์ อย่างเช่นคุณผู้ชมใช้เบอร์ ศูนย์สอง เข้ามาโทรเข้ามาที่ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งห้า เก้าสองสองสอง ฟังไปเถอะค่ะ ก็ครั้งละ สาม บาทแต่ถ้าคุณใช้เบอร์มือถือโทรมา ก็จะคิดค่าบริการตามจริงตามโปรโมชั่นที่คุณใช้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ คุณฟังอาจารย์ลักษณ์ครั้งหนึ่ง คุณจ่ายประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ บาท คุณมาใช้บริการบัตรฟันธงการ์ด ยิ่งถ้าใช้เบอร์ ศูนย์สอง เข้ามาก็ สาม บาท แต่ถ้าใช้มือถือเนี่ยก็ไม่กี่สตางค์นะคะ ก็ถือว่าเป็นการ save ค่าใช้จ่ายแล้วก็ประหยัดมากกว่า เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่สนใจติดต่อสอบถามที่ call center ได้เลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่ให้ความรู้แล้วก็แจกแจงรายละเอียดให้คุณอย่างชัดเจนว่าต้องทำยังไงนะคะ ที่หมายเลข ศูนย์สอง ห้าหนึ่งห้า เก้าสองสองสอง ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามแก้วนะคะ ติดตามรายการฟันธงวาไรตี้ย้อนหลัง แล้วก็อัปเดตดวงชะตาฟรีๆแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ก็เข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แก้วนพเก้า นะคะ ส่วนวัตถุมงคลดีๆนะคะ ที่คุณผู้ชมอาจจะเห็นแก้วนำมาบอกกล่าวในรายการเนี่ยนะคะ ว่ามีวัตถุมงคลอะไรที่น่าสนใจ หรือคุณผู้ชมได้เห็นในรายการทั้งหมดนะคะ ก็ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 พระดี หนึ่งศูนย์แปด ดอท คอม นะคะ เว็บไซต์นี้ได้รับการรับรองจากสถาบันพยากรศาสตร์ วัตถุมงคลทุกชนิดนะคะ บริจาคขออภัยค่ะ วัตถุมงคลทุกชนิดนะคะ ร่วมบุญตามเจตจำนงที่อาจารย์ลักษณ์ได้ประกาศและชี้แจงเอาไว้อย่างชัดเจนนะ ติดตามในเว็บไซต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการฟันธงวาไรตี้แล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถพบกับแก้วนพเก้าในรายการฟันธงวาไรตี้ได้ทุกวันจันทร์นะคะ เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีทางช่อง Variety Channel พบกับแก้วพบกับแก้วได้อีกครั้งในวันจันทร์หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ตรีมูร